สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้มีการโอนเงินให้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดโอนมาแล้ว สอง วัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้ก็ยังจะมีการโอนเงิน ห้าพัน อีกให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวนะครับพรุ่งนี้รอรับเงินนะครับใครที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เสร็จสรรพ รอรับเงินทางบัญชีพร้อมเพย์ไปเบิกไปถอนมาใช้มาจ่ายได้นะครับในขณะที่ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ใน สิบหก จังหวัด ที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวทีหลังนะครับจะได้เงินเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้ในกลุ่มที่ยังโอนไม่สำเร็จเนื่องมาจาก บัญชีไม่ผูกพร้อมเพย์ หรือบัญชีอาจจะผูกพร้อมเพย์แล้วแต่ว่าบัญชีโดนล็อกโดนปิดบัญชีไม่เดินเนื่องจากไม่ได้ไปติดต่อกับธนาคารนานหรือว่าเงินในบัญชีไม่ ไม่ ไม่มีแล้วก็ไม่ได้ไปติดต่อธนาคารนานแล้วก็บัญชีโดนล็อกโดนปิดไปก็ให้รีบแก้ไขนะครับผู้ที่แก้ไขผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จหรือผู้ที่ผูกพร้อมเพย์บัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วแต่บัญชีปิดบัญชีล็อกก็ต้องดำเนินการแก้ไข นะครับใครที่ดำเนินการแก้ไขเสร็จก็จะมีการโอนซ้ำให้อีกในทุกวันพฤหัสถัดไปนะครับ สมมติ สมมติกรณีเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่กับวันนี้ยี่สิบห้านะครับ ไม่ได้รับโอนเพราะว่า บัญชีมีปัญหา เราไปแก้วันพรุ่งนี้ทำนองนี้ แก้ก่อนวันพฤหัสที่จะมาถึงนี่ เงินก็จะเข้าวันพฤหัสที่จะมาถึงนะครับเขาจะโอนซ้ำทุกวันพฤหัสแบบนี้ส่วนใครไปแก้ไขหลังวันหลังวันพฤหัส โน้นที่จะถึงโน้นหลังวันพฤหัสก็จะไปโอนวันพฤหัสถัดไปโน้นไปเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าจะมีการโอนซ้ำให้ทุกวันพฤหัสเอาสมุดไปปรับดูบัญชีนะครับสำหรับคนที่แก้ไขแล้วนะครับ สวัสดีครับ